นางอรพิน จิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เป็นประธานมอบแว่นตา ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพตา และป้องกันภาวะผิดปกติของการมองเห็นช่วงที่ สอง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาสที่มีปัญหาสุขภาพตาให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ในระหว่างวันที่ หก ธันวาคม ถึง สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการมอบแว่นตาในครั้งนี้ จะดำเนินการทั้ง สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอพัฒนานิคม อำเภอท่าวุ้ง อำเภอสะโบด และอำเภอหนองม่วง โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมมอบแว่นตา